คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายโปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำควรเป็นผู้ใหญ่ที่มีสติครบถ้วนปัญญาอ่อนและสติมีครรภ์ควรไปปรึกษาหมอผู้ที่มีอายุเกิน180ปีขึ้นไปไม่ควรเข้ามาดู
เอาละครับก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกที่ทุกคนทุกท่านทุกที่กันด้วยนะครับก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนวันนี้ก็โดนเลยอีกแล้วจะเป็นไง ไปดูกันเลย
ในลูกกงยิงไม่ได้
ไปเลยพี่
เดดดีรอยขี้อะไรอ่ะ เอาได้มาเอาได้มาส้มได้มา เอาได้มา มึงไปอยู่คนละฝั่งกับกูไม่อยู่คนมึงเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกูเดี๋ยวตายด้วย ไปอยู่คนละฝั่งไปอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่แยกๆกันมันจะได้คุมได้ไม่งั้นเนี่ยตายคู่มีป้อมปืน ด่วนๆเลยเร็วได้13มันลื้อเฮ้ยไอเบล คุมทางที่มันลื้อไว้เบลคุมทางที่มันลื้อไว้เห็นทางที่มันลื้อไหมมันมีบุ๋งอยู่อ่ะบินขึ้นไปเก็บดิบินขึ้นไปเก็บดิน่ะทางข้างบนน่ะเห็นไหม
เก็บไม่ได้พี่ พี่ลงไม่ได้
มันเปิดแล้วน่ะยิงไว้มันเปิดแล้วประตูตรงประตูอ่ะเออมันซัดบ้องอ่ะบอกแล้ว
เดี๋ยวผมดูประตูข้างบนขึ้นซ้าย
ได้บิวแล้วได้บิวแล้วได้บิวแล้ว
เออ
เชี่ยไม่มีบิวเอ้ยครับบิวก่อน รอกูครับบิวอยู่ครับบิวอยู่
มายิงบ้องอ่ะ
มึงไปไหนไอ้หนู ไอเบลเลย
ที่ต้องมีเกยิงผม
ส้มไอ้ส้ม อ๋อป้อมมีคีย์ขึ้นข้างบนนี่ว่ะ
เอาพี่เอาไปเรียนอันหนึ่งพี่อยู่ตีน
วางวางไว้วางไว้พี่เพิ่งเจอตัวละครพี่เพิ่งตื่น
มายังมายังถ่ายมาแล้วถ่ายมาแล้วมาพร้อมบวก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 มา
แต่พร้อมบอกผมจะ ทิ้งปืนไปไว้
เลยทิ้งเลยมา ไปกระทืบมันกันมันมาเลทหลายรอบแล้วมันมารอออฟหลายรอบแล้วรอบนี้มันก็มา
เอาเบล บอกกระสุนไอเค
ตอนแรกกูก็รอแบบมึงเนี่ย มันเลทมันเอาถังมาเลทด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันมาเล่นเฉยๆแหละ รอมันมาเล่นจนออฟอะก็ตบปืนมันอะแต่มันน่าจะเยอะอยู่อะ
ตัวเอลมาด้วยแหละ
เออ
ตอนนี้
ไอตัวเลทมาด้วยนะตัวเลทมาด้วยนะ
ห้าตัว
ตัวเลทมันอะ5 ตัวปะตอนเนี้ย
ห้าตัว
ห้า
หายเข้ามา
เพราะมันตันอยู่ที่ห้าเพราะฝั่งเราก็มีไง
แบบนี้กูว่าน่าจะใกล้เลทแล้วแหละ
เบล
ไอเบลยิงไอเบลยิงล่อไว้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  เบลยิงล่อไว้เบล
เวนดอกอะไร
เบลยิงล่อไว้
จากพี่
เบลยิงล่อไว้ขอทีเดียว
120พี่120
เออยิงล่อไว้ยิงล่อไว้
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โดนไปทีนึง สวยพี่ ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
แล้วตัวเอล
ออกมา
ได้
ผมตายไปสองตัว สวยสวยพี่ ออกมาออกมามาผมไม่
ไม่ต้องเลทเยอะไอสัตว์เนี่ยพวกเนี้ย
หนึ่งตายตัวหนึ่ง
เฮีย ส้มถ่ายโหแต่ง4 จุดทั้งนั้นเลย เอ้ยมันยังไม่มีรองเท้าไฮเอารองเท้าเหล็กมาเอารองเท้าเหล็กมาเดี๋ยวกูเอารองเท้าเหล็กไปเล่นมันยังไม่มีรองเท้าไฮโอ้ยกระสุนเจาะอีกแล้วกระสุนเจาะอีกแล้วไอเบลมาเก็บ
นะ
ตัว
มันยังไม่มีอีกเหรอไม่เอามาเล่นนะ
ตัวไอเคป่ะ
ยัง
ว่า
มันยังไม่มีมันยังไม่มีมันใส่หายทั้งชุดเลยมันใส่หายทั้งชุดเลยยกเว้นรองเท้าเอารองเท้าเหล็กมาเอารองเท้าเหล็กมา
เอา
กำลังจะเอาเหล็กมาทำแคมป์เลยสวย
ใช่
แล้วก็กระสุน AK เนี่ยปืนส้ม
เหลือลูกกงพี่
เอาสไนไปเล่นน่ะ
โอ้เนี่ยเต็ม
เนี่ยมันติดลูกกรงแล้วอ่ะ
เก่งเต็มเลย
ก็ยิงก่อนนะก็ยิงก่อนนะก็ยิงก่อนนะอะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวพี่เบน ตัวนึง ตัวนึง
อุ้ย
ระวังโดนป้อมปืน
เย็ดแม่ป้อมปืนไอ้สัตว์เอ้ย
ลงมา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 
ลงไม่ได้ลงไม่ได้รอก่อน ตัดยากัน ดูให้กูหน่อยดูให้กูหน่อยว่ามันขึ้นมายัง
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ยัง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 
ยังยังยัง
ขอระเบิดถังหน่อย มันเปิดประตูบอกกูนะกูจะวิ่งสวนไปได้วะลองดูไหมลองให้กูลองดูไหม
ยังนะ ยังยัง
ให้กูลองดูไหม
ป้อมพี่
เออวิ่งสวนได้วิ่งสวนได้เคยทำ เดี๋ยวทำให้ดูวิ่งสวนไปทีเดียวเลย บุ๊บ
ระเบิดถังเหรอ
ใช่ระเบิดถัง4 ลูกก็พอแล้วเอ้ยเอามา10 ลูกอะ
พี่นี่ พี่ไม่ลงมาเลยตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยป้อมหลุดแล้วพี่เนี่ยตรงเนี้ยสี่
มันมีตัวห่วง
ข้างละสี่นะ
กูจะเอาป้อมหล่นนี่ไงกูจะเอาป้อมหล่นนี่ไง
ไม่นี่ไงพี่มันจะเป็นไม้อยู่ข้างบนอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยข้างละสี่
ไหนวะ ไม่กูเลดนี่กูได้กูเลดนี่กูจะเจาะลงไปกระโดดลงไปด้วยไงเข้าใจไหม เปิดประตูแล้วเนี่ย
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะยังไม่เห็นเปิดประตูนะ
กูเห็นดิมึงซูมดีๆ
อัพ อัพแล้ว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 เริ่มไล่อัพแล้ว
ต้มเร็วมึงเอาถัง10 ลูกนานจังวะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ไม่กูเอาของออกไง
โอ้เอามาก่อนเร็วๆมันอัพแล้วเนี่ยช้าเกิน
อัพอยู่ อัพอยู่
ไม่ต้อง10แล้วไอ้เหี้ยมา20เลย ชิบหายอัพเหล็กแล้วอ่ะอัพเหล็กแล้วไม่ต้องเอาถังแล้วเอาไดมาเอาไอ้เหี้ยอัพแล้วเห็นไหมกูบอกแล้วมันเอาของเลดมามันมาเยอะขนาดเนี้ย ทาย มึงอยากให้มันกลับนะไอ้ทายเอาลูกกรงมาแล้วทำแคมป์ยิงมันเลยอย่าให้มันกลับทำแคมป์ยิงอย่าให้มันกลับ อย่าลืมมาเตรียมไว้ด้วยนะเอาถังมา20-30 ลูกเอามาเลยเร็วๆด่วน
เอามา30 ลูกเอาไดมา20
เออ ด่วนเอาไดฝากไว้กับไอ้เบลก่อน เอาไดฝากไว้กับเบลก่อนเอาถังมาก่อน
แม่ยิง
ขึ้นยังไง
ส่วนไอ้เคนนี่ยิงตรงตัวหรือว่าไอ้นี่
สวยสวย
สวย
บอกแล้วมันไม่มีรองเท้าอย่าเอารองเท้ามาเล่นนะเดี๋ยวมันเอาไปเรียน
เดี๋ยวพี่เบน
ส้มบินข้างๆส้มบินข้างๆอย่าไปบินตรงนั้นเอ้ามึงบอกช้าเกินโอ้โห ท้ายดูกูหน่อยท้ายดูกูหน่อย ดูพี่หน่อยมึงบอกช้าเกิน ส้มแต่ดิมียาปะ
มันเปิดปุ๊บ มันขึ้นมาเลย
ไม่มี
โอ้โห มึงบอกช้าเกิน
ท้ายมันจะออกประตูมา
พี่เบ นปล่อยก็ได้พี่ ปล่อยตัวเดี๋ยวผมโค้ชให้ข้างในอ่ะ
มันมีระเบิดอยู่มันมีระเบิดอยู่กูเลยไม่อยากปล่อยเนี่ยระเบิดไอ้ส้มระเบิดมา ใครมียาปะแบ่งพี่หน่อยมึงออกมาเล่นเถอะมึงเชื่อกูดิ มาแล้วไอ้ท้ายออกมาแล้วไอ้ท้ายออกมาแล้ว แตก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 ไอ้ท้ายขอปืนกระบอกหนึ่งท้ายขอปืนกระบอกหนึ่งท้ายขอปืนกระบอกหนึ่งปืน scope แตกท้ายขอปืนกระบอกหนึ่งวิ่งมาให้หน่อย วิ่งมาให้หน่อย
สองตัว
วิ่งมาให้หน่อยเอาปืนมาให้หน่อยท้าย
เบล
ปืน เออเอามาให้หน่อย กระสุนด้วยดิกระสุนด้วยกระสุนด้วยกระสุนด้วย
สามตัว
กอเอเคเอาเอเค
โคตรไกล
เออมา
สามตัว มันจะเปิดประตูยิง
อืม อืม
ท้ายกูไปเหล็กข้างบนก่อนนะ
ไม่เป็นไรปล่อย ทิ้งกูเลย
เบนนี่เบนนี่เบนมาโดดมาหัวพี่
โอ้ยเฮียแม่งซูม scope ไม่ได้อีกแล้วซูม scope แหงนขึ้นสุดไม่ได้อีกแล้วกูลืม
ท้ายยิงเขาหลัง ยิงตัวส้มยิง มันมีตัวมาเก็บของ
ตรงไหนล่ะหลังส้มมึงอะ
ไม่ใช่ไม่เลย
คนคน
กูซี่ไงระวังมันยิงหลัง บอดอะไรล่ะ บอดเอาขามาตีหัว
มันใส่หัวฟักทอง
ไอ้พี่เบนข้างหน้าพี่อะตัวนึงอะ ลูกกรงตัวนะ เล่นเล่นลูกกรงตัวหนึ่ง
เออกูต้องขึ้นไปเอาระเบิดแปะไอ้เหี้ยป้อม AK มันก่อนวะ คนเรามีน้อยนะแล้วของเล่นเราก็มีน้อยด้วยต้องบินตรงนี้นะน่าจะไม่เห็นแล้วมั้ง
ไอ้ตัวผมมีใจนะผมไม่อยากเข้าไปใกล้ว่ะ
เออมึงอยู่ไกลๆก็ได้ มันเอาป้อม AK ไปแล้ว ขออัดยาก่อนทั้งนั้นอะรอได้เลยเอาได้รอเลยเอาได้รอเลยเอาได้รอเลย
ไม่
ยิงตัวก็คือตัดเลือดเยอะอะเจ็บ เดี๋ยวผมดูข้างบนให้พี่ต้อมดูข้างบนนะถ้ามันลงมาบอกนะพี่
ได้หน่อยได้หน่อยเบลได้หน่อย
ใช่ใช่มันมี
นี่ไหม
บอด
อย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยอย่ายืนเฉย
นึงพี่มันกระตุกค้าง
ระวังก็ปืน มันออกมาข้างบน
มันลงมาบอกนะ ครับลงมาบอกนะ
เอาไดมาอีกเอาไดมาอีกเอาบ้องยัดเลยลูกนึงอ่ะเอาไดมาอีกเอาไดมาอีกเอาไดมาเอาไดมาไอเบลดูแทนเบลดูแทนเดี๋ยวกูดูอยู่หน้าเอง เบลดูแทนก่อน ขาดอีกลูกเดียวเองไดอะลูกเดียวเอง
ดูอยู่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 
อย่ามันกระโดดมาใส่หัวกูได้นะ เฮ้ยนะยิงมันดิเอา
เฮ้ยไปลากป้อมนะ เอามาให้มันพอดีระเบิดเลย
เอามาเยอะๆเลยงั้นนะ
กู
โอ้มันเป็น
ตอนแรกอะมันพอเว้ยเฮียมันช้าไงมันก็เลยไม่พอเข้าใจปะ ลองระเบิดนะ
ผมรอข้างบนอยู่นะ
ส้มรอส้มรอไอ้ส้มเนี่ยรอไอ้ส้มเนี่ย
แปะไม่ได้เลยแปะตรงนี้เจ็บอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ถัง
รู้แล้วคุณคราฟอยู่
หลบดิหลบไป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 หลบไป ตรงนี้ปะ แน่นอนใช่ปะทาย
ก็ไม่เล็ดไม่เล็ดเลยนะ ตรงนี้นะตรงนี้ก็แตกอยู่ดีอะ
เอาตรงนี้ก็ได้อะ
แปะเนี่ยแปะเนี่ยแปะเนี่ย
เออ
ให้โดนกำแพงด้วย
จอป้อมมีเคบ้านมันเนี่ย
เอาออก
เอาดิ
เรา เมื่อตอนเช้าได้มาอันหนึ่ง
จอบิวให้ตีนมาละ
ตีนขึ้น
มันจะเข้าไปเอาของอ่ะดิ
ข้างบน ด้านบนด้านบน
สองละสองตีละสองตีละ
เป็นร้อยๆนัดเลยวะ
ข้างในโล่งข้างในโล่งเนี่ยเหล็กหินเนี่ยเจอเลยมาเร็วส้มถัง10 ลูกทายวิ่งมากับพี่ก็ได้นะมาช่วยกันแปะบิวเผื่อกูพลาด
เหล็กมันยังค้างมาเลยอ่ะระเบิดมันน่าจะ รอครับ
เนี่ยมันมี QB อีกเนี่ย
กูโดนล็อกไอ้ตัวแม่งเต็มเลยอ่ะ
ไม่มีบิวเนี่ยมีบิวที่ไหนเนี่ยชั้นนี้ไม่มี เนี่ย
สามเหรอ
เนี่ยไม่มี
ไม่มาบิวไว้ไหนวะ บิวติดแคมเล็ก
อยู่ไหนนี่
เออเข้มเล็กป่ะพี่
นิ้ว
บิวมาแคมเล็กเหรอ
เป็นอะไร
ตีเหรอ
มึงไปเลดมึงไปเลดมึงไปเลด
ใช่นะ
เล่นเป็นตัว
อาจจะใช่นะมีคนเล็กอ่ะ
ข้างไหนไปข้างไหน
โหแต่กระสุนโคตรเยอะอะกระสุนโคตรเยอะใช่แต่งเต็มตลอดอะ
แล้วแคมเล็กมันอยู่ใกล้ไหม
บ้านมันรวยบ้านมันรวย กระสุน AK โคตรเยอะอะถ่าย กูว่ามันปิดบิวตายอะปะ มึงเอากองไฟมาวางดิไอ้เหี้ยมันทำ
เนี่ยเหลือแค่นี้
เฮ้ยแล้วบิวอยู่ไหนอะ
แล้วนี่เออที่เบนซ์แล้วตรงเนี้ย
ไหนอะตรงนี้ เฮียโอ้ยเฮียเป็นเฮียนี่งงว่ะงงจริงว่ะไม่เอาบิวไปซ่อนไว้ไหนวะ
แล้วตรงนี้เหลือไปยัง
ประตูออก
ยัง ก็น่าเป็นประตูออดอาจจะมี นี่ก็ได้
เนี่ยแล้วตรงนี้มันเป็นนี่นะตรงเนี้ย
เออลองดูไหมก็
พี่มาดูพี่มาดูพี่มาดู
เนี่ยตรงเนี้ยสามลูก
ตรงที่พี่ยิงอ่ะ มันเปิดโล่ง
ว้าว
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยแต่มันยังเหลือนี่ยังเหลือหินอยู่ไงก็ raid ไปเลย
เออเนี่ย
ยังเหลือหินอยู่
ตรงเนี้ย
ยังเหลือหินอยู่หน่อยนึงอ่ะก็ลองดูเอาถังมา raid อะส้มครับถังมา
ไม่ได้
raid ไป
ไม่ได้ปล่อยมันเลย
raid ไปมึง raid ถึงขนาดนี้แล้วกูอยากจะหิน
สองลูกเนี่ยมี12ลูกเนี่ยไปเลย
raid เลย raid นี่ raid นี่ raid ตามประตูไปเลยตามประตูไป
ไอ้เอากระตีนไอ้เหี้ยโง่นี่
ตามประตูไปตามประตูไปตามประตูไป ไอ้เหี้ย มึงปั่นกูจังวะไอ้เหี้ยบ้านควยอะไรของมึงเนี่ย ตามประตูไปเลย
เอาคือคิดไปก่อน
ประตูนี้ก็ออกข้างนอกนะเนี่ยพี่
เบลเบลสองตัวมา
เออว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยแล้วมันอยู่ไหนวะ
ไม่ใส่หัวฟักทองหมดเลยอะ
เอ้ยทำเฟซทำเฟซก่อนทำเฟซก่อนต่อยคนตายไอ้โง่
เฮ้ย เหี้ยงงจริงว่ะไอสัตว์มึงเอาบิวไว้ไหนอะ
นี่ที่ตรงนี้ไงนี่ตรงนี้
ไอ้ทายเอายาไอ้ทาย
เออ
นี่ตรง
ไอ้ทายทีเดียวกับกูเลย
เรายังไม่เลทเนี่ยตรงหัวไทยอ่ะ
ไหนอะ
ตรงหัวเนี่ย
เหลือแค่แผ่นเดียวเนี่ยแผ่น
เออ เออเอาดิแผ่นเดียวเลยเอาเลย
จะเอาจริงวะเนี่ยเอาจริงเหรอ
เอาจริง เอาจริง
โง่โง่อย่างเงี้ยนะ
เออกูเอาจริงกูคล่องไอ้เหี้ย
กูห้อง
นี่แปะตรงนี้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 เอาโดนผนังด้วย แปะสักเก้าก่อนเก้าก่อนเก้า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  มันจะพังอยู่แล้ว
มีเก้าลูกพอดีเอาจริงเหรอพี่คาใจจริงเหรอ
เออเฮ้ยเดี๋ยว เออเอาเลยเอาไปเลยเหี้ยแปะไป
นั่นแหละมีแค่ตรงนั้นแหละ
เนี่ยใช่ใช่ ไม่มี กูวางกองไฟไม่ได้
สี่ลูก
ไอ้เหี้ยมึงเอาวิวไว้ไหนไอ้สัส
ผมมีดฟันได้ปะวะ
สี่ลูก
เออเอากูมียูซี่กูมียูซี่ ไหวเหี้ยกระสุนเหี้ยนี่ยิงไม่เข้า
โดดฟัน
เออโดดฟันไปหนูโดดฟันไปเออโดดฟันไปเออทำงานหน่อยทำงานหน่อยพวกมึงทำงานหน่อยเออเหี้ยบล็อกเหล็กปะวะเออบล็อกเหล็กไอ้ทายบล็อกเหล็ก
เนี่ยมาเลข10 ลูกก็ใส่ปะวะหลบมา
เฮ้ยข้างบนเป็นหินข้างบนเป็นหินหิน10 ลูกเนี่ย บนเป็นหิน
หินสิบหินหินหิน10 ลูก
ข้างบนเป็นหินข้างบนเป็นหิน raid หินจบเลยเนี่ย raid หินอะได้เลย รู้เลยคือหมดละถ้าเกิดไม่ใช่ก็ไม่รู้จะพูดไงละไม่ใช่ก็ไม่ใช่กูก็ไม่รู้แล้วไอ้เหี้ย
ย้ายแล้วอะ
เฮ้ยมันอาจจะแบบซ่อนระเบิดอยู่ในนั้นประมาณ30-40 ลูกก็ได้
เหี้ยวางวิวก็เต็ม
เหี้ย
ไม่เชื่อ
วางบิวอะไรวางกล่องน้อยได้อะ
เออฟังพี่ส้มดิ
สามบล็อกสามเหลี่ยมอะ
ฟังพี่ส้ม
บล็อกสามเหลี่ยมวางกล่องน้อยได้
ฟังพี่ส้ม นานนานนานฟังพี่ส้มพูด
เพราะกูเคยทำมาก่อน
นี่เป็นไง
เหลอเหลอ
บล็อกสามเหลี่ยมอะ วางกล่องน้อยได้ด้วยนะ ถ้านักเรียนไม่เชื่อพี่ส้มอะนักเรียนก็จะไปเชื่อใครได้อีกต่อไป
ก็ไม่ต้องเชื่อกูอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนนะน่ะอย่างเงี้ย ถ่ายบินดูโห
มัน อืม
เฮ้ยบิว
เอ้ยบิวเฮียเอาติดหงิกบิวพี่แปะหน่อย แปะฝั่งนู้นนะ
ไอ้ส้มไอ้ส้มขึ้นบินตามมา
ฮะ
กูบอกแล้วบิวไอ้เหี้ย
เป็นอะไรก็ได้มึงเป็นอะไรก็ได้
ว้าวเราเจอบิวแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ยทายปิด
มีประตูปะ
บอกเลย
ปิดตายเหี้ย
ไม่มี
เบลเบลมันวิ่งมา
ไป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 
ตัวผู้หญิงหูกระต่าย
ไม่มีถังอะดิ มีถังกูก็แปะให้มึงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้ด้วยโง่
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยมันบินได้อ้าว
เฮ้ยเฮียตกใจเฮียพี่ส้ม
มันบินได้ข้างบนเห็นปะ
แปะดิแปะเอามึงไอ้เหี้ยอะไรของเนี่ยเออจอแจ๊ว่ะ
เอามานี่ถังมันหมดยังอ๋อ
อ่ะ
แปะเลย สองลูกสองลูกจะได้จบไปแปะไป สวย กูรอวางมานานแล้ว
ไอเบล อ๋อเบนวาง
ป่วยต้นตีนเลย
นี่แหละที่กูสะใจ
อ่ะไม่เลืออันนู้นด้วยเหรอ
ต้องรื้ออะไรเหี้ย
เอาเอา เอาอันนี้ไปลื้อเอาบิว
มึงก็คราฟบิวดิมึงก็คราฟไปดิคราฟไปรื้อ
นี่กูวางไม่ได้กูตันแล้ว
มันเปิดหายันบล็อกสุดท้ายเลยเฮีย
นี่อยู่นี่ บิวอยู่นี่
<laughs> ไอ้เหี้ยดวงดีดวงดี
โหโหกรอบเหล็กโห ยา ไอ้เหี้ยมึงฟาร์มเหี้ยอะไร
อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเอามาต่อยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
มาต่อยมาต่อยต่อยเลย ต่อยเมื่อไหร่จะตายนะ
ไม่เอาเอาทำ quest
<laughs>